โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้วนะครับ ใครที่กำลังรอข่าวอัปเดตซุบซิบวันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวอัปเดตซุบซิบมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆกันแล้วครับ ซึ่งในวันนี้จะเป็นข่าวที่รวมค่อนข้างหลายอย่างเพื่อนๆ โดยหัวข้อที่ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวของเวอร์ชั่น สามจุดสี่ ครับ บวกกับข้อมูลตัวละครที่จะมาในเวอร์ชั่น สามจุดห้า บวกด้วยครับสำหรับ สามจุดห้า บวก คือเวอร์ชันไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าให้ระบุเจาะจงจากที่ผมประเมินนะ น่าจะอยู่ใน สามจุดห้า สามจุดหก แล้วก็ สามจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ <laughs> ว่าเนื้อหาในคลิปทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมเก็บรวบรวมมาเท่านั้น มันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ฟังเอาสนุกก็พอนะครับ เพื่อความสบายใจของตัวเพื่อนๆเอง และความสบายใจของตัวผมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยครับ อย่างแรกสุดจะเป็นข้อมูลในส่วนของเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยก็น่าจะพอรู้คร่าวๆแล้วนะ ว่าสเกลความยิ่งใหญ่ของ สามจุดสี่ เนี่ยมันประมาณไหนนะครับ และถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะสำหรับตัวผมเนี่ยบอกเลยว่า สามจุดสี่ ผมว่ามันเป็น patch ที่ใหญ่นะครับ ไม่แพ้กับ patch ครบรอบเลยเพื่อนๆ patch ครบรอบที่ว่าเนี่ยก็คือเวอร์ชัน สามจุดสอง ที่จะเป็นตู้ของน้องข้าว เพอเพออาจจะเป็นขั้นกว่าด้วยซ้ำเพราะข้อมูลล่าสุดครับเขาบอกว่าตัวละครที่จะมาใหม่ในเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ อย่างพี่ไพนอนเนี่ย เขาจะมี cutscene gacha พิเศษ ที่จะเป็นแบบน้องข้าวเพื่อนๆ ซึ่งการที่ไพนอนเขามี cutscene พิเศษนะ บอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทีมงานเนี่ยเขาให้ความสำคัญแบบมากๆนะ แล้วประเด็นคือไอ้ cutscene พิเศษนี้เนี่ยเพื่อนๆ มันไม่ได้จบที่ไพนอนครับ มันลามไปถึงตัวละครที่จะมาจาก collab Fate ด้วยครับ เพราะจากข้อมูลนะครับเขาบอกว่าตัวละครจาก collab Fate เหมือนว่าจะมี cutscene แบบพิเศษด้วยเหมือนกันนะครับแล้วประเด็นคือตัวละครจาก collab Fate เนี่ยไม่แน่ตรงนี้ยังไม่ confirm นะเขาบอกว่ามันอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง cutscene นะครับการที่เขาบอกว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง cutscene เนี่ยตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันครับว่าไอ้ cutscene พิเศษของ collab ที่เขาว่ามันจะเป็น cutscene รวมทั้งเซเบอร์กับอาร์เชอร์เนี่ยอยู่ใน cutscene เดียวกันเลย หรือจะเป็น cutscene แบบแยกนะครับของเซเบอร์หนึ่งตัวกับของอาร์เชอร์อีกหนึ่งตัวก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูกันครับก็สำหรับตัวผมนะผมว่าการที่ทีมงานเขาเล่นใหญ่ collab กับ Fate นะครับน่าจะเป็น cutscene แบบแยกเลยเพื่อนๆเซเบอร์หนึ่งอันแล้วก็อาร์เชอร์อีกหนึ่งอันนะแต่ตรงนี้ย้ำอีกทีเดี๋ยวต้องมารอดูอัปเดตกันอีกทีนะครับและเมื่อพูดถึงอัปเดตเรื่อง cutscene นะครับจะบอกว่าไอ้ cutscene เนี่ยเพื่อนๆมันยังไม่จบเท่านี้ครับ <laughs> มันยังมีอีกครับโดยในเวอร์ชัน สามจุดสี่ นี้นะครับอย่างที่ทุกคนน่าจะพอทราบกันแล้วล่ะว่าแก๊ง Stellaron Hunter ทุกตัวเนี่ยจะได้ของเล่นใหม่กันหมดนะครับใช่ทุกตัวเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะโดยตัวละครยุคแรกเวอร์ชัน หนึ่ง เอ็กซ์ Blade Silver Wolf แล้วก็ kafka นะครับสามตัวนี้เนี่ยจะได้รับการ buff อัปเกรดความสามารถทำให้ตัวละครสามารถหยิบเอามาเล่นใช้งานในเวอร์ชันปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะตัวละครเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าหลายตัวเนี่ยความสามารถเอามาใช้งานตอนนี้เนี่ยสเปคจากที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเหลือประมาณแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อันนี้คือผมให้เยอะนะ เผลอๆเนี่ยมันอาจจะ drop มากกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะครับ ส่วนตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ น้อง firefly ที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งสเตราดอนฮันเตอร์ถึงแม้ว่าน้องเขาจะไม่ได้รับการ buff อัปเกรดความสามารถนะครับ แต่จากข้อมูลล่าสุดนะครับที่น้องจะได้เนี่ยก็คือ skin ใหม่เพื่อนๆสำหรับใครที่เป็น main น้อง firefly นะครับตรงนี้เนี่ยก็เตรียมตัวกันให้ดีนะ เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ skin มาใหม่ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็น skin แจกใน patch หรือจะเป็น skin ที่จะต้องเสียเงินนะครับ แต่ที่แน่ๆ skin ของน้อง firefly ที่จะมานะครับ มันจะมี cutscene showcase skin ด้วยครับ ซึ่งถ้าเขาเอามาขายนะครับ ไม่แน่จากที่เพื่อนๆคิดว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อเนี่ย ถ้าได้เห็น cutscene อาจจะทำให้เพื่อนๆ ต้องเปิดกระเป๋าก็เป็นไปได้นะสำหรับน้องหิ่งห้อยนะครับ มาแต่ละทีเนี่ยบอกเลยว่าเล่นใหญ่มากๆนะ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่พลาดอัปเดตเก่าๆ ในส่วนของน้อง firefly จากข้อมูลที่เคยหลุดออกมานะครับ ใครที่อยากจะอัปเกรดทีมน้องนะครับ อย่าลืมเตรียมเพชรเผื่อไว้ตอนเวอร์ชันสามจุดแปด ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้ confirm นะ แต่แค่ข้อมูลที่มันเคยหลุดออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเวอร์ชันสามจุดแปด เนี่ยเหมือนจะมีตัวละครใหม่ที่จะมาอัปเกรดให้กับทีมน้อง firefly นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นข้อมูลอัปเดตสุดท้ายของเวอร์ชันสามจุดสี่ นะครับ จากข้อมูลล่าสุดนะครับ เหมือนว่าลางดาวเนี่ยเขาจะเปิดขาย pass แบบรายปีครับ ซึ่งโดยพื้นฐานของมันเนี่ยก็คือ pass แบบรายเดือนนั่นแหละเพื่อนๆ เพียงแต่ว่า pass แบบรายปีเนี่ยมันเหมือนว่าทีมงานเนี่ยเขาจะมัดรวม สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็มาขายให้เราในราคาพิเศษ ซึ่งเอาจริงๆจากที่ผมฟังครั้งแรกนะ ผมก็รู้สึกขำอยู่นิดนึงนะ กับแพ็ค pass รายปีอันนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่ามันดีไหม เอาจริงมันก็ดีแหละ เพราะถ้าใครที่ซื้อเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว มันก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นใครที่อยากลงทุนระยะยาวนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ กับแพ็ค pass รายปีอันนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับ <laughs> แพ็กเกจใหม่ที่ทีมงานเขาจะเปิดขายเนี่ย ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันหน่อยนะอ่ะก็สำหรับข้อมูลในส่วน สามจุดสี่ เนี่ยจบไปครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของข้อมูล สามจุดห้า บวกเพื่อนๆ โดยข้อมูล สามจุดห้า บวกนี้นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นในช่วงต้นคลิป จะเป็นข้อมูลของ สาม ตัวละครที่จะมาใหม่ครับสำหรับตัวแรกจะเป็นไฮซิเลนนะครับ ตัวละครที่น่าจะมาในเวอร์ชัน สามจุดห้า ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร Critical Dot สายกายภาพผ่านลบล้าง แต่สิ่งที่มีมาเพิ่มเติมวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไฮซิเลนตัวนี้จะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่มีความสามารถโจมตีแบบเป้าเดี่ยว ซึ่งหลังจากที่ผมเห็นข้อมูลนี้นะ ตัวละคร ดี พี เอส ความสามารถโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ที่เป็น dot กายภาพลบล้าง ในหัวผมที่มันผุดขึ้นมาตัวแรกเนี่ยก็คือลูกะเพื่อนๆ <laughs> จริงๆ ลูกะที่เป็นสีดาวนะครับ แล้วประเด็นคือผมลองไปอ่านความสามารถดู มันเป็นตัวละคร ดี พี เอส สาย dot bleed เป้าเดี่ยว มาเลยทำให้ผมคิดขึ้นมาเลยนะครับ ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะไฮซิเลนเนี่ยมันคือลูกะเวอร์ชันห้าดาวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลในส่วนของน้องมีนาร่างใหม่นะครับ โดยน้องมีนาเนี่ยจากไทม์ไลน์นะครับ รู้สึกว่าตัวน้อง น่าจะมาในเวอร์ชั่น สามจุดหก เพื่อนๆ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสำหรับน้องมีนาข้อมูลอัปเดตเพิ่มนะครับเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ผ่านความทรงจำที่มีความสามารถในการเสริมแกร่ง Memo Sprite ของตัวเองได้ครับ นอกจากนี้ความสามารถของน้องมีนานะครับจะทำการเล็งศัตรูสองเป้าเพื่อนๆ ต้องบอกว่ามาอีกแล้วนะครับกับ skill สองเป้า ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ สอง ต่อจากเซเบอร์เลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการบอกใบ้ของทีมงานหรือเปล่านะครับว่าในอนาคตอาจจะมีบอสมาทีละสองตัว เยอะขึ้นกว่าเดิม ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นข้อมูลของตัวละครไซรีนเพื่อนๆ จากข้อมูลที่เรามีกันเนี่ยคือตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นสมาชิก Best in Slot ของทีมน้องมีนาร่างใหม่นะครับ ซึ่งข้อมูลอัปเดตของวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวละครน้องไซรีนจะเป็นตัวละคร support ผ่านความทรงจำ เธอจะมี skill ของ Memo Sprite หลาย skill ที่จะทำการเล็งพวกพ้องฝ่ายเราทุกตัวนะครับสำหรับความสามารถไซรีนต้องบอกว่าเขาบอกมาแค่นี้เลยเพื่อนๆ ตอนที่ผมอ่านครั้งแรกภาษาอังกฤษเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างกำกวมเหมือนกันนะ แต่จากที่ผมเข้าใจเนี่ยที่เขาจะบอกเนี่ยก็คือความสามารถ Memo Sprite ของไซรีนมันจะเป็นความสามารถในการ support นะครับมันเลยเล็งที่พวกพ้องฝ่ายเราทุกตัวนะครับไม่ได้เล็งไปที่ศัตรูนะอ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวอัปเดตซุบซิบของวันนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับหลังจากฟังอัปเดตวันนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นอะไร ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดของเกม Honkai Star Rail นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมน่าจะไว้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。